สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับในมวยลุมพินีTKO นะครับตามด้วยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับเราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่ง ศึกลุมพินีTKO ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 เวลา 16 นาฬิกาตรงกันก่อนนะครับและจากนั้นก็จะตามด้วยศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ถ่ายทอดสดทางช่องเนชั่น เวลา 18:30 น.กันต่อนะครับเริ่มกันที่ศึกลุมพินีTKO นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 9 เวลา 16 นาฬิกาตรงนะครับคู่ที่ 1 ฝ่ายแดงก็คือธงรบสิทธิ์เพชรฉลุกันนะครับฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรนำชัยพอเจริญแพทย์พิกัด115 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่มา 115.4 ลด 0.4 นะครับฝ่ายแดงธงรบนี่อาวุธหนักหน่วงรุนแรงนะครับเตะขาต่อยหมัด รุ่นนับรุ่นนอกได้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก็จังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้เลทนะครับเลทเปิดมาอยู่ทางฝั่งฝ่ายแดงธงรบ19นะครับเลทอยู่19ยังไงผมก็ยังชอบไปที่ธงรบนะครับ เข้าไว้ก่อนได้เปรียบนะครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงนี่รุ่นนับรุ่นนอกได้ตลอดทั้ง5ยกนะครับเข้าไว้ก่อนได้เปรียบชอบไปที่ฝ่ายแดงธงรบสิทธิ์เพชรฉลุกันนะครับส่วนคู่ที่2นะครับ เป็นมวยรอบไทยประกันชีวิตครั้งที่16นะครับฝ่ายแดงก็คือบิ๊กแชมป์กีฬาสปอร์ตฝ่ายน้ำเงินนี่เทพพิทักษ์ดาบสงทางหลวงพิกัด112ปอนด์เมื่อเช้านี้นะครับฝ่ายแดงบิ๊กแชมป์มา 112.2 ลด 0.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มา112ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้นี่บิ๊กแชมป์ดูจะได้ลอยกว่านิดๆนะครับได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าสูงกว่าที่สำคัญนี่อยู่กับทางกีฬาสปอร์ตนะครับค่ายดีค่ายดังน้ำเลี้ยงค่อนข้างดีนะครับเลทเปิดอยู่ทั้งฝั่งฝ่ายแดงนะครับบิ๊กแชมป์กีฬาสปอร์ต 5-4 ครับก็ยังชอบไปที่บิ๊กแชมป์นะครับค่ายดีค่ายดังน้ำเลี้ยงดีที่สำคัญนี่ หน้าเสือค่อนข้างน่าจะดูดีนะครับที่เวทีลุมพินีแห่งนี้มองไปที่ฝ่ายแดงบิ๊กแชมป์กีฬาสปอร์ตนะครับน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนไปได้นะครับเลทเปิดอยู่ที่บิ๊กแชมป์ 5-4 ครับ ส่วนคู่ที่3นะครับฝ่ายแดงก็คือแสนชัยน้อยสิทธิ์เชฟบุญธรรมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กอบตชิงโคพิกัด125ปอนด์เมื่อเช้านี้ ฝ่ายแดงแสนชัยน้อยนี่มา125ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดส่วนฝ่ายน้ำเงินดีเซลน้อยนี่มา 125.4 ลด 0.4 นะครับส่วนคู่นี้นี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินที่มองดูจะได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับคู่นี้เดิมทีฝ่ายแดงจะเป็นพันศักดิ์ววันทวีแต่ว่าทางพันศักดิ์ไม่พร้อมทีมงานจึงดึงเอาแสนชัยน้อยสิทธิ์เชฟบุญธรรมมาเข้าเวรแทนนะครับฉะนั้นความพร้อมดูแล้วเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินดีเซลเล็กอบตชิงโคอยู่นิดหน่อยนะครับ เรทล่าสุดนะครับ19อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินดีเซลเล็กอบตชิงโคนะครับเนื่องจากว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการความพร้อมน่าจะดูดีกว่านิดๆนะครับเรทจึงขยับต่อมาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินดีเซลเล็ก19ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กอบตชิงโคนเนื่องจากว่าความพร้อมน่าจะดูดีกว่านะครับน่าจะอาศัยความพร้อมที่ดีกว่าเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้นะครับส่วนคู่ที่4เป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงนี่วายุน้อยเพชรเกียรติเพชร ฝ่ายน้ำเงินก็คือบิ๊กแบงค์ ชอโคยูฮะอีซูซุนะครับพิกัด130ปอนด์เมื่อเช้านี้ทั้งคู่มา130ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้นี่เป็นทางด้านวายุน้อยนี่ได้เปรียบ ส่วนสูงนะครับได้ร้อยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับคู่นี้เป็นคู่เอกแล้ว ฝ่ายแดงวายุน้อยนี่ก็อย่างที่ทราบกันว่าอยู่กับทางทีมงานคนจัดนะครับเพราะฉะนั้นหน้าเสือนี่น่าจะดูดีกว่าแน่นอนนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องด้วยเช่นด้วยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่บิ๊กแบงก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าคู่นี้นี่ฝีมือเจอฝีมือนะครับต้องชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะกันออกอาวุธชิงจังหวะกันทำนะครับใครเร็วกว่าคนนั้นน่าจะได้เปรียบนะครับคู่นี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวายุน้อยนี่อยู่กับทางทีมงานคนจัดทีมงานผู้ประกบมวยนะครับยังไงหน้าเสือน่าจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นทำนิดทำหน่อยนี่ราคาพร้อมจะวิ่งเข้าเส้นชัยได้ตลอดนะครับหน้าเสือดีกว่ามองไปที่ฝ่ายแดงวายุน้อยเพชรเกียรติเพชรนะครับเรทล่าสุด 3-2 อยู่ที่วายุน้อยเพชรเกียรติเพชรชอบเพชรเกียรติวายุน้อยเพชรเกียรติเพชร ฝ่ายแดงคู่ที่4นี้นะครับ สำหรับมวยชอบ1ตัวที่ ศึกลุมพินีTKO นะครับผมมองไปที่คู่ที่4นี่เลยครับวายุน้อยเพชรเกียรติเพชร น่าจะหน้าเสือดีกว่านะครับทีมงานน่าจะดันให้ ชนะถ้าชนะด้านนี้ได้นะครับต่อไปก็อาจจะ ดันให้เป็นนักมวยแถวหน้าของสายเกียรติเพชรต่อไปนะครับชอบไปที่วายุน้อยเพชรเกียรติเพชรเลทล่าสุด 3-2 อยู่ที่วายุน้อยนะครับมวยชอบของผมก็คือวายุน้อยเพชรเกียรติเพชร ขยับมาต่อกันที่ ศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ถ่ายทอดสดทางช่องเนชั่นเวลา 18:30 น.นะครับคู่ที่1นี่ฝ่ายแดงก็คือวราพลไผ่ดงยิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมพลันชัยพิกัด100ปอนด์นะครับเป็นมวยรุ่นเล็กๆนะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่มา100ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับฝ่ายแดงนี่ เป็นมวย ฟอร์มสดนะครับไฟสุดท้ายนี่ชนะคะแนนทางด้าน 3A ชอเรืองรามมาส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มยังสะดุดอยู่นะครับแพ้คะแนนนเรศวร น้ำดื่มโชคปีชานะครับฉะนั้นฟอร์มถ้าเทียบกันที่ฟอร์มแล้วมองดูทางด้านวราพลไผ่ดงยิมนะครับฟอร์มดูดีกว่าร่างกายน่าจะได้เปรียบนะครับ คู่นี้ก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงวราพลไผ่ดงยิมนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้เรทล่าสุดนะครับ19อยู่ที่ฝ่ายแดงวราพลไผ่ดงยิมส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงนี่ทวนทองสิงห์มาวินส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรนินจา PK แสนชัยนะครับพิกัด106ปอนด์เมื่อเช้านี้ทั้งคู่มา106ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้นี่เพชรนินจาฝ่ายน้ำเงินนี่อยู่กับทางเสียแขกได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ร้อยกว่าได้สูงกว่านะครับเรทนี่ เสมอฝ่ายแดงทวนทองนะครับแต่ว่าทวนทองฝ่ายแดงนี่เสียเปรียบเรื่องรูปร่างฝ่ายน้ำเงินดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับฉะนั้นวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงิน พีเคเพชรนินจาพีเคแสนชัยมวยไทยนะครับน้ำเลี้ยงดีค่ายใหญ่ค่ายดังนะครับได้เปรียบเรื่องส่วนสูงด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมออกลองนะครับลองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรนินจาพีเคแสนชัยมวยไทยนะครับเลทเสมอทวนทองฝ่ายแดงผมออกลองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรนินจาพีเคแสนชัยมวยไทย ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นมวยมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงนี่เอเลี่ยนเพชรเกษมฝ่ายน้ำเงินนี่เสือหมอบจักรยานมวยไทยนะครับพิกัดก็คือ124 ปอนด์ชั่งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องลดนะครับกินชั่งกันเลยโดยที่ฝ่ายแดงเอเลี่ยนนี่ชั่ง 122.8 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเสือหมอบชั่ง 123.2 นะครับแต่พิกัดที่ตกลงกันคือ124 ปอนด์กินชั่งนะครับคู่นี้เพราะว่ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ โดยที่ความสูงนี่ค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่นี้แต่ว่าเรทนะครับเรทล่าสุดอยู่ที่ฝ่ายแดงเอเลี่ยน 11-8 นะครับเนื่องจากว่าเสือหมอบนี่ฟอร์มหลังๆมีไม่ค่อยดีนะครับสะดุดมาเรื่อยเพิ่งจะมาแจ้งเกิดไฟสุดท้ายที่ผ่านมานี่เองนะครับแต่ว่าไฟสุดท้ายนี่ก็เป็นรองอยู่หลายหนึ่งนะครับแต่ว่ามาได้ หมัดช่วยชีวิตก็เลยพลิกกลับมาชนะคะแนนไปได้นะครับฟอร์มหลังๆนี้ยังดูไม่ค่อยดีนะครับส่วนเอเลี่ยนนี่ก็มวยครบเครื่องแต่ว่าฟอร์มดูดีกว่านิดๆนะครับยังไงวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงเอเลี่ยนเพชรเกษมนะครับช่วงหลังๆฟอร์มดีกว่านิดๆน่าจะอาศัยฟอร์มที่ดีกว่าทำให้ร่างกายดูดีกว่าเบียดเอาชนะคะแนนไปได้นะครับเรทล่าสุด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงเอเลี่ยนเพชรเกษม ส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงนี่กุหลาบขาวสอกุลวงศ์ฝ่ายน้ำเงินดีเซลเล็กเกียรติชัชนันพิกัด125 ปอนด์นะครับ โดยที่เมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงนะครับ กุหลาบขาวนี่มา 124.6 ขาดไปจุด4นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินดีเซลน้อยนี่มา125 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้นี่ ทางด้านกุหลาบขาวนี่จะดูจะ ได้เปรียบเรื่องส่วนสูงเหลื่อมนิดๆนะครับถือว่าไม่ห่างค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีเลยก็ว่าได้นะครับเลทนะครับเปิดมาทีแรกคู่นี้ใครต่อรอง แล้วก็ขยับมาเสมอกุหลาบขาวล่าสุดนะครับไหลต่อไปที่กุหลาบขาว19ขยับไหลต่อไปนิดๆนะครับอยู่ที่กุหลาบขาวสกุลวงศ์ทีมงานแม่เลี้ยงเย็นตาน่าจะมีตัวเงินมาสู้นะครับสำหรับกุหลาบขาวสกุลวงศ์เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับวงนอกมีดักวางแข้งหน้าด้วยนะครับแข้งหน้าซ้ายนี่ออกได้รุนแรงแล้วก็รุดเร็วด้วยนะครับนักมวยที่ออกตีนหน้าซ้ายตีนหน้าได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคู่ต่อสู้ป้องกันลำบากนะครับแต่ว่ากุหลาบขาวนี่ทำได้นะครับเป็นมวยถนัดขวาแต่ว่าออกตีนหน้าซ้ายได้รวดเร็วมากนะครับส่วนดีเซลน้อยนี่ก็จังหวะฝีมือครบเครื่องด้วยนะครับดักวางแข้งวงในนี่ไล่แขนขวางหน้าแล้วก็ดักเสียบดักแทงนะครับเรียกว่าทรงมวยคล้ายๆกันแต่วันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกุหลาบขาวตีนหน้าไวมากนะครับออกตีนหน้านี่คู่ต่อสู้นี่ ไม่ทันระวังตัวนี่เข้าล่องแข้งของกุหลาบขาวได้นะครับที่สำคัญนี่ สอกุลวงของเมเลี้ยงเย็นตานี่ น้ำเลี้ยง ไม่ต้องพูดถึงนะครับบำรุงถึงแน่นอนนะครับยังไงผมชอบไปที่ฝ่ายแดงกุหลาบขาวสอกุลวงศ์นะครับวันนี้น่าจะอาศัยความเร็วนะครับเบียดเอาชนะคะแนนไปได้นะครับโดยเฉพาะตีนหน้าสายนะครับเรทล่าสุด19อยู่ที่ฝ่ายแดงกุหลาบขาวสอกุลวงศ์ สำหรับมวยชอบ1ตัวที่ ศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับผมมองไปที่กุหลาบขาวสอกุลวงศ์ฝ่ายแดงคู่เอกนี่แหละครับ เรทล่าสุด19นะครับทวนนะครับมวยชอบช่อง ลุมพินีTKO ผมมองไปที่ ฝ่ายแดงวายุน้อยเพชรเกียรติเพชรนะครับเรท32ส่วนมวยชอบที่ศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับ มองไปที่คู่เอกฝ่ายแดงกุหลาบขาวสอกุลวงศ์นะครับเรทล่าสุด19นะครับมวยชอบ อย่างละ1ตัวอย่างละ1ช่องก็บอกกับแฟนๆเอาไว้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปนะครับอาจจะแพ้ก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในวันนี้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ